ข่าววันนี้ตั้งกรรมการสอบเจ้าอาวาสวัดโสธร วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุชาติตันเจริญ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีพฤติกรรมของเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ทั้งนี้ให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ประธานกรรมการรับทราบคำสั่ง โดยนายสุชาติได้เปิดเผยว่ามีการร้องเรียนเจ้าอาวาสวัดโสธรผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องเข้าข่ายกระทำความผิดพระธรรมวินัย ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ โดยการร้องเรียนเป็นเรื่องทรัพย์สินและเรื่องสีกา ซึ่งเจ้าอาวาสวัดโสธรเป็นเจ้าคณะจังหวัดและเป็นพระสังฆาธิการด้วย ดังนั้นจึงต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ร้องและประชาชน รวมถึงตัวเจ้าอาวาสด้วย เพราะหากไม่เป็นความจริงจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ตนยังได้มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธาน ตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้ปรากฏ โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูง รวมไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนา และให้ผู้ตรวจของสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าไปเป็นคณะกรรมการด้วย เพราะไม่ทราบว่าในโลกออนไลน์พูดเพื่อความสนุกสนานหรือไม่ แต่ยอมรับว่าตนก็ได้ยินเรื่องนี้มานาน ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และให้ผู้ร้องสบายใจ แต่หากเจ้าอาวาสทำผิดก็ต้องว่าไปตามระเบียบกฎหมาย และต้องแจ้งให้สำนักพระพุทธศาสนาดำเนินการต่อไป จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ของตน และตนก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกมาเป็นผู้แทน เรื่องนี้มีข่าวมานานแล้ว ตนก็เคยไปสอบถาม และเตือนเจ้าอาวาสมาแล้วว่ามีเรื่องใดที่ผิดพระธรรมวินัย แต่เนื่องจากวันนี้มีการร้องเรียน ตนจึงต้องดำเนินการ ผู้สื่อข่าวถามว่าจำนวนทรัพย์สินของวัดโสธรมีเท่าใด นายสุชาติกล่าวว่าวัดโสธรเป็นวัดที่มีทรัพย์สินจำนวนมาก แต่เราไม่ทราบว่าเจ้าอาวาสมีทรัพย์สินขนาดไหน เพราะเห็นมีการโอนไปมา แต่อย่าลืมว่าพระสังฆาธิการคือเจ้าพนักงานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ข่าวต่อไปกรมอุทยานตรวจสอบสรพงษ์ลูกสิงโต ดาวติ๊กต็อกชื่อดัง วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีเกิดเหตุสิงโตในสวนสัตว์เปิดซาฟารีเวิลด์ทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิต ต่อมาสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานได้สั่งให้กักตัวสิงโตทั้งห้าตัวในกรงไม่ให้ออกมาแสดงในโซนแสดงสัตว์เพื่อปรับพฤติกรรม อย่างไรก็ตามได้มีประชาชนแจ้งเรื่องไปยังกรมอุทยานว่าข้างบ้านเลี้ยงสิงโตเกรงว่าจะเป็นอันตรายจึงให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ซึ่งหนึ่งในรายนั้นที่ได้รับแจ้งก็คือบ้านของนายอรพันธ์หรือหนิงดาวติ๊กต็อกที่มักจะโพสต์รูปตัวเองกับลูกสิงโตชื่อสรพงษ์โดยในแพลตฟอร์ม ติ๊กต็อก ที่นายอรพันธ์โพสต์ภาพตัวเองกับลูกสิงโตสรพงษ์นั้นมีทั้งชาวเน็ตที่เข้าไปชื่นชมความน่ารักในขณะเดียวกันก็แสดงความเป็นห่วงว่าสรพงษ์เมื่อโตขึ้นอาจจะทำร้ายเจ้าของก็เป็นได้นายธานีผอ.ส่วนคุ้มครองสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ พบสิงโตดังกล่าวอยู่ในความครอบครองของนายอรพันธ์จริง โดยนายอรพันธ์แจ้งการครอบครองสัตว์ป่าควบคุมจำนวนสองชนิด ได้แก่ชนิดขอไข่ นกแก้วเทาแอฟริกันจำนวนหนึ่งตัว และชนิดกอไก่สิงโตจำนวนหนึ่งตัว นายธานีรายงานว่าส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าได้เข้าตรวจสอบสภาพพื้นที่รองรับสิงโตดังกล่าว พบว่ากรงมีขนาดเหมาะสม ใช้วัสดุคงทน แข็งแรงสามารถรองรับแรงกระแทก และป้องกันบุคคลหรือสัตว์อื่นๆ สัมผัสสิงโตในกรงโดยตรง มีระบบป้องกันเสียงกลิ่น และบำบัดน้ำเสีย มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ติดตามพฤติกรรมสัตว์ มีแผนการป้องกันและมาตรการฉุกเฉิน นายอรพันธ์กล่าวผ่านช่อง ติ๊กต็อก ว่าตั้งแต่มีข่าวสิงโตทำร้ายเจ้าหน้าที่ ก็มีคนทักมาแสดงความเป็นห่วงจำนวนมาก ก่อนจะเลี้ยงสรพงษ์ได้มีการศึกษาและเตรียมการมาอย่างดี โดยมีเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาตรวจสอบ จนแน่ใจว่าตนสามารถเลี้ยงเจ้าสรพงษ์ได้ เราเลี้ยงสรพงษ์มาตั้งแต่เขาเกิด ป้อนน้ำป้อนนมด้วยตัวเอง จนสรพงษ์คิดว่าเราคือแม่ของเขา มั่นใจว่าโอกาสที่เขาจะทำร้ายเรามีน้อยมาก แล้วเราก็ระวังตัวเป็นอย่างดี ตอนนี้สรพงษ์มีน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ถ้าเราไม่ระวังแล้วเขากระโจนใส่ เรานี่เกือบล้มเลย ต้องตั้งหลักดีๆ เขาอยากเล่นกับเรา แต่เขาแรงเยอะ สถานที่ที่เราเลี้ยง เรามีรั้วรอบขอบชิด เรามีทุกอย่างที่กรมอุทยานกำหนดไว้ ข่าวต่อไป คนร้ายชิงกระเป๋าเงินคุณยาย อายุ แปดสิบ ปี วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ สิบสอง กันยายน เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบ นาที คนร้ายเป็นชายหนึ่งคน ขับรถจักรยานยนต์ เดินมาชิงกระเป๋าเงินของคุณยาย บัวแดงอายุ แปดสิบ ปี จากตะแกรงหน้ารถ ขณะจูงจักรยานไปซื้อกับข้าวในตลาดบ้านหนองบุ ได้เงินสดไปจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท โดยมีคลิปวงจรปิด เห็นภาพคนร้ายได้ชัดเจน คุณยายตกใจ ร้องตะโกนให้คนช่วย แต่คนร้ายได้ขับรถจักรยานยนต์หนีไปอย่างรวดเร็ว เหตุเกิดบริเวณถนนซอย ศาลปู่ย่า บ้านหนองบุ ตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี คุณยายได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานี คุณยายเล่าว่ารับจ้างห่อส้มวัวได้วันละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เก็บสะสมอยู่นาน กว่าจะได้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ตอนนี้ยายอยากได้เงินบัตรประชาชน และเหรียญสมเด็จย่า สมเด็จพระพี่นางที่อยู่ในกระเป๋าเอาคืน เอามาคืนได้เถิด อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ยายที เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบจากทะเบียนรถจักรยานยนต์คนร้าย ตอนนี้ทราบตัวคนร้ายแล้ว อายุ สี่สิบหก ปี เป็นคนตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มาทำงานและเช่าบ้านอยู่ในแถวที่เกิดเหตุ โดยตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านเช่าแล้ว ไม่พบตัว ขณะที่กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี จบข่าว สวัสดีครับ